ครับ
ที่นี่ก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครอง
อืม
ผู้ที่ซอยพ่อแมวมาหรือว่าอาจารย์แมวมาเนาะสา
สาธุครับ
สาธุ
สาธุครับ เดี๋ยวบัดเทื่อนี้ก็คือสิมาถาม อาจารย์ว่า เรื่องความฝันครับ ความฝันแล้วก็เพิ่นว่าเพิ่นขุดพ้อไหพ้อหยังอะนะมาบ่ทัน
อ๋อที่ว่าเพิ่นพ้อไหมื้อเช้านี่เนาะ
ครับครับ
พอออกมาก็มาทันอยู่ดอก มาทันเพิ่นแต่ว่ามาบ่ทันช่วงเพิ่นไปขุดพ้อได
อืม
มันสิอยู่หม้องนี้เนาะ
ครับ
มันก็เคยมี
อืม
หลวงตาอยู่นี่เพิ่นก็ฝันเกี่ยวสองเที่ย
ครับ
แต่เราก็บ่ฮู้ว่าอยู่หม้องใดบัดนี้ก็คนอยู่ระยองก็โทรมาบอกอยู่
อืม
บอกว่าอยู่ถ้าเดินขึ้นไปหน้าศาลปู่จะอยู่ซ้ายมือนะ
ครับ ครับ
อืม
เขาไปบอกนิมิตคำฝันเราว่า
อืม
หม่องที่เขาเอาไม้ค้ำอีหยังไว้น่ะ
ครับ
เป็นหลักอยู่เขาบอกว่าดินกับปูนกำลังไหลลงไป
อืม
เกียบสิกบหัวเพิ่นแล้ว
อืม
เอาเพิ่นออกแน่
คือฝันแม่น
มานี่มามื้อเช้าครับก็มาบอกมากล่าวแล้วก็หมู่เพิ่นไปเคลียร์นั่นล่ะเพิ่นว่า หลวงตาได้มาเห็นก่อน
อืม
แต่ว่าในหมอในหยังนี่ผมบ่ยังไล่สิไปถูกไปแงะเนาะ
ครับ
ก็เอาเพิ่นออกเชิญเพิ่นออกไปอยู่พุ่นละเพิ่นเงาไม้พุ่นแล้ว
อืม
ก็ยังว่าคือยังเพิ่นฝันแม่นแท้
ครับ
เอาบัดที่นี่เพิ่นก็เคยนิมิตคำฝันยายนั่นโทรมาบอก
อืม
บอกว่าถ้าเอาเพิ่นออกให้หมดได้เนี่ย
ครับ
บ้านหมู่เจ้าสิเจริญไปทางหน้า แล้วก็หมู่เจ้าสิได้โฮกันแทบซุงวด
อืม ครับ
อืม
บัดนี้ยังมีอีกอันหนึ่งเนี่ยครับยังของใจ
ว่า
นี่ก็เพิ่นฝันจักว่าจักเที่ยวแล้วได้นี่ เพิ่นบอกว่าให้ขึ้นมาหน้าศาลปู่
อืม
มันจะอยู่ซ้ายมือต้นไม้ใหญ่
ครับ
อืม
เพิ่นบอกว่าที่หลวงตาได้ขึ้นไปเนี่ยเอาไปหยังมันเป็นบริวารเพิ่น หลวงตาก็ได้เอาขึ้นไปจังหมองลุกๆโกนๆนะ
อืม ครับ
มีแต่พระน้อยๆนี่แม่เราเอาไปไว้อยู่ต้นโพธิ์พุ่น
ต้นโพครับ
บัดนี้ไปนิมิตคำขวัญว่ามันบ่สำคัญดอกตัวนั้น
อืม
เพิ่นเนี่ย เขาเริ่มปูนลงไปเกี่ยวไปกบเพิ่นแล้วเพิ่นสิออกไปไสมาไสบ่ได้
อืม
อ๋อ
อืม
ให้เอาเพิ่นออกแน่
ครับ
อืม
เพิ่นใหญ่กว่าเขา
อ
ครับ
ครับ
ืม
แต่ว่ามันนี่หมู่เฮาก็สิมา ขุดมากลมันก็บ่คือนะผมก็บ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดจั่งซั้นเนาะ
ครับ
ถ้าว่าเพิ่นสิให้เห็นอีหลีก็สิเป็นไปได้อยู่ว่าจั่งตอนนี้ก็ยังเพิ่นให้พ้อแล้ว
แม่น
ครับ
ครับบัดนี้ก็มื้อหลังยังใดอาจเพิ่นสิไป
อืม
จะถูกอกถูกใจอาจเพิ่นสิไปเข้าบอกใหม่ละหวา
ครับ
เนาะ
อืมค่ะ
ครับ
นี่ตัวนี้มันก็เป็นความจริงบัดทีนี้
อืม
ก็ได้ขุดได้พ้อแล้วล่ะได้เอาขึ้นแล้วไปไว้พุ่นล่ะ
ครับ
แต่ว่าผมเองผมก็บ่อยากให้เพิ่นทุกข์เพิ่นแยะนั่นนะครับ
อืม
มันมีอันใดที่มีค่าก็แล้วแต่เพิ่น
ครับ
ถือว่าบุญบารมีเพิ่น ก็เท่านั้นเองเด้อ
ครับ
หลังจากบวงสรวงมาที่นี่เมื่อวาน ก็ถือว่าเสี่ยเล่เขาก็โชคดีเด้ครับ
อืม
เขารวบรวมนี่สามเที่ยวก็ได้มาลงจังหม่องเดียวๆ
ครับ
เขาก็ได้วงกลมไว้มาให้พวกไปเอา นี่ เอาเหล็กเอาเสานี่ให้ซื้อเลยเขาว่า
ครับ ก็เลยได้มาเลย
ครับ เสี่ยเล่เพิ่นก็ เสี่ยเล่เพิ่นก็ได้ 60,000 ว่า
อืม
60,000
โอ้ เสี่ยเล่คนดวงดี
ครับ เพิ่นได้ 600 เด้ บาทละ 100
ครับ
เขาไปถามเจ้ามือว่าหารรับโตละพันบ่ คันแม่นเจ้ามือหารรับน่ะ เขาได้เท่าใด 200,000 ตัว
อืม
โตละพันนี่ ดวงเขาดีครับ
ครับ
บัดทีนี้เขาเว้าว่าจั่งใด สมความเพิ่นเว้าอยู่ดอกเนาะนี่ล่ะ ผู้ใดสิว่าเพิ่นจั่งใดก็ซ่าง
ครับ
สิว่าเพิ่นอุกอเลิก หรือว่าอยากออกหน้าออกตาก็ซ่าง คือเขาเฮ็ดด้วยบริสุทธิ์ใจเขานั่นนะครับ
ครับ
เขาบ่ได้ไปเรี่ยไรเดือดร้อนพี่น้องเนาะ
ครับ
แม่นบ่มีคนซอยเขา เขาก็จกถงเขาเอง เขาว่าซั่น ก็ถือว่าบุญบารมีเขาอยู่ดอกครับ
ครับ
ที่นี่ก็เพิ่นก็ดีใจภูมิใจอยู่ดอก เพิ่นก็บอกอยู่ เพิ่นก็ว่าถ้ามันบ่พอ มันขาดอีหยัง เพิ่นก็ว่าให้เบิ่งเพิ่นเอา ให้ทางร้านโทรหาเขา เขาโอนมาให้ดอกเงินน่ะ
ครับ
แต่ตัวนี้ก็เพิ่นโอนมาแล้วล่ะ เพิ่นก็ให้พ่อนี่ซอยทั้งดูแลทั้งด้านการกิน
ครับ
ให้เครื่องดอกเครื่องดื่มให้เพิ่น ถ้ามันบ่พอก็ให้โทรหาเพิ่น เพิ่นว่าซั่น
ครับ ครับ
แต่ว่าเฮาก็จะได้ซอยเพิ่นอยู่ดอก สังกะสอกสังกะสี ผู้เพิ่นสิให้นิมิตคำขวัญบ่ หรือว่าเพิ่นจะให้ด้วยความบังเอิญบ่ หรือจั่งใด แต่ก็บ่ได้ว่าปล่อยเลขปล่อยเบอร์เด้
ครับ
อย่าทันว่าปู่คือจั่งให้ไปหลายโตแท้ บ่ทันว่าให้เนาะ
ครับ
ว่านิมิตคำขวัญนั่น เพราะว่าได้ออกมาซอยช่างเพิ่น ผ่านมาบัดบ่เห็นช่างครับ ผ่านมาเห็นแต่เพิ่นมีเสาต้นหนึ่งกลมๆ กลมคือต้นกล้วยนี่
ครับ
เพิ่นเลยเอิ้นผมนั่นว่ามาเบิ่งนี่ มึงคือโง่แท้ ว่าซั่น ฮ้ายให้ผมครับ
ครับ
เอาเสาตั้งลง บัดนี้เพิ่นมือเพิ่นวางออกจากเสา เสามันบ่ล้มเด้ นี่เพิ่นเอามือเพิ่นข้างนี้ตบเสาครับ
ครับ
แล้วเพิ่นก็เอามือจับเสาจั่งซี้ให้เบิ่ง มึงว่าอีหยังนี่ อีหยัง มึงจำได้บ่ บัดผมถามสอเพิ่นบอกแหน่เป็นหยัง มึงคือลำไรกับกูแท้ ว่าซั่น นี่ล่ะเรื่องของมัน ผมก็เลยว่าให้ได้ด้วยนิมิตคำขวัญ ผมบริสุทธิ์ใจเพิ่นซะเนาะ
ครับ
เฮาบ่อยากบังคับเพิ่นนั่นนะครับ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าผมเองก็บ่ฮู้บ่เห็น ก็อาศัยบุญบารมีเพิ่น
ครับ
ค่ะ
คือเพิ่นสิเข้าไปบอกเองนั่นนะ
ค่ะ
ครับ
เด้อ
ครับ
ค่ะ
ที่นี่ก็คือหลังจากมื้อนั้นมาจนฮอดมื้อนี้ล่ะ ก็มื้อคืนนั่นล่ะนี่ฝัน
ครับ ครับ
ค่ะ
ที่นี่มามื้อเช้าก็จั่งได้มาพ้อนี่ล่ะ สิ่งที่เพิ่นฝันเกี่ยวว่าเห็นนั่นเห็นนี่นี่
ค่ะ
ก็ได้มาพ้อมาเห็นแล้วล่ะ เพิ่นก็ได้เอาเชิญออกไปอยู่พุ้นแล้ว
ครับ มันเป็นจั่งใดครับ เป็นหม้อ
เป็นหม้อแต่เก่านั่นล่ะครับ
หม้อเก่า
หม้อโบราณน่ะนะ
อืม
คือมันสิเป็นหม้อดินแต่เก่า
ครับ
เด้อ
ครับ อ๋อ ดินเก่า
ครับ
เอ๊ะ อาจารย์ครับ
ทีนี้ ฮะ
อาจารย์ครับ ขออนุญาตครับ ไอ้ที่เพิ่นตบเสาตบหยังให้เบิ่งนี่ เห็นตัวเลข เห็นแปลเป็นเลขอีหยังได้บ่
บ่มีครับ
บ่มี
บ่มี บัดนี้ผมก็ว่าในนิมิตคำฝัน ผมก็ว่าผมจำเสาต้นนั้นได้ ผมก็ว่าแม่นต้นเพิ่นวางอยู่นี่ มามื้อเช้าผมมาชี้ให้เพิ่นเบิ่งแล้วมันบ่มี
ค่ะ
บ่มี แต่ว่าเฮาก็สังเกตเอา เพิ่นว่าจั่งซั้น เออ ว่า
เสาต้นหนึ่ง
เป็นหยัง
เสาต้นหนึ่ง เอา
คือมันสูงขึ้นจังซี่เพิ่นเอามือนี่
ค่ะ
นี่ นี่
เพิ่นว่าจังซี่ นี่ นี่ นี่
ในนิมิตคำฝันนั่น
ครับ
ครับ
ผมว่าบอกผู้ข้าให้ได้ฮู้แน่ปู่เอ้ย มันบางนี่คือร่ำไรแท้ ทีนี้เฮาก็ว่าสิ่งบ่เห็นโตเนาะ เฮาก็บ่อยากอันนี้เพิ่น
ครับ
ครับ
เออ กูก็สิบอกมึงน่ะตัว มึงคือสิบังคับกูแท้
นั่นล่ะครับ อ๋อ ครับ
เลยมันเป็นจังซั่น เพราะว่าผมเอง อาจารย์แมวเองก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นเนาะ
ครับ
ค่ะ
ก็บ่ได้ว่าสำเร็จอรหันต์ใด
ครับ
ถ้าบ่ว่าแต่สิเป็นญาติพี่น้องหรือว่าเอฟซีของช่องบ่าวที
ครับ
หรือคนสุรินทร์ทีวีเนาะ
ครับ
ก็
เพชรด้วย มัก เพชรด้วย
ก็ให้ติดตามไปเบิ่ง เออ เพชรอีหยัง
เพชรพารวยค่ะ
เพชรพารวย
ครับ
ค่ะ
ก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้เพิ่นแหน่เด้อ
ครับ
ผม
ถ้ามักก็ให้ติดตามพิจารณาเอา คือพ่อก็ให้ในแนวคำฝันเนาะ
ครับ
เป็นรัฐบาลไทยเด้อ
ครับผม
ค่ะ
บ่ได้ว่าเลขลาวหวยลาวเด้
ครับ
เออ เพราะว่าปู่เพิ่นเน้นรัฐบาลไทยอย่างเดียว
ค่ะ
เด้อ
ค่ะ
ทีนี้ก็ขอให้ญาติหลานสาดูแลเพิ่น เพิ่นเฮ็ดไร่ใส่นาก็ดี นำไปซอยเพิ่นเด้อ เฮ็ดหยังลงไปบ่พอได้ก็ขอให้เพิ่นได้ เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดี บ่ว่าแต่สิไปทำมาหากิน หรือว่าไปค้าไปขายไปหาเงินหาทอง เฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ดี ขอให้บุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดี หรือว่าอยู่ในวัดในวา นำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นเฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ขอให้ได้ เฮ็ดสิ่งใดบ่พอดีก็ขอให้เพิ่นดีเด้ ทำมาหากินก็ให้เจริญรุ่งเรือง บ่ว่าสิเป็นพร้อมเทิงภรรยาสามีลูกเต้าเหล่าหลานในบ้านในเฮือนในครอบครัวของเพิ่น ให้นำไปกำจัดปัดเป่าออกไปเด้อ สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดี เจ็บหม่องใดปวดหม่องใดก็ให้เพิ่นส่วงเพิ่นเซาเด้อ ปู่ก็ดี นำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นเดินทางไปไสมาไส สิ่งใดที่มันบ่ดับบ่ดีก็พาเพิ่นหลบหลีกออกเด้ เอาที่สิ่งใดที่มันดีๆ เข้ามาอยู่ในบ้านในเฮือน เข้ามาอยู่ในเลือดเนื้อร่างกายของเพิ่น ให้เจริญเจริญ มีเงินแสนก็ขอให้เพิ่นมีหลายๆ ล้านอีกต่อไปเด้อปู่ ขอให้บุญญาบารมีของเพิ่นนำตอบแทนลูกเต้าเหล่าหลานเด้ ไกลปานใดเพิ่นก็มันดันด้นมาฮอดมาถึง มาได้มากราบมาไหว้ปู่ เบิ่งไว้เด้อ หน้าลูกเต้าเหล่าหลานมาแต่ทางใดแน่ นำไป มื้อแลงก็นำไป บันดลบันดาล นำไปนิมิตคำฝันเพิ่น ทีนี้บัดเพิ่นกลับให้ปู่นำเพิ่นไปเด้อปู่เด้อ นำไปส่งเพิ่นฮอดบ้านฮอดเฮือนได้จั่งค่อยกลับมา ให้เพิ่นไปเฮ็ดธุรกิจแนวใดก็ให้สำเร็จลุล่วง เฮ็ดหยังก็อย่าให้ขาดให้เขินทางด้านทรัพย์สินเงินทองไหลมาเทมาเด้อบัดนี้ สาธุ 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 ให้เจริญเจริญ ให้รวยรวยเด้อบัดนี้ สาธุ อยู่ดีมีแฮงเด้อปู่ ลูกเต้าเหล่าหลานได้มาเฮ็ด
ครับ
เอ็มร้อยซื้อหยังก็แล้วแต่เด้อ ให้ไปหาซื้อราคาส่ำนี้เด้อ
ครับ ซื้อเอ็มร้อยราคาส่ำนี้
แพงบ่เนาะ เอ็มร้อยนี่
เอ็มร้อย อ่ะ นี่หม่องวาง อ่ะ พอ วางใส่นี่ได้บ่ อ่ะ วางใส่นี่
เออ วางเขียนในนี่เลย นี่
วางเขียนในโต๊ะ
เออ ในโต๊ะนี่
ย่านเอฟซีเห็น
ย่านเอฟซีเห็น เสี่ยงเขียนก่อน
พวกมันมาทางไกลอย่างนี้
โอ้ แต่ให้คนมาทางไกลอย่างเดียวเลย อ๋อ สิเห็นบ่เนาะ เอฟซีเฮานี่
สามตัว
เดี๋ยวก่อนเด้อ ผมขอดึงตัวนี้ออกก่อน
น้ำมัน เรากินแล้วน้ำ
น้ำแล้วบ่
ตรงๆ เด้อปู่เอ้ย เขาขอตรง
ๆ ย่านเอฟซีเห็น
ย่านเอฟซีเห็น ตัวใดเนาะ
สั่นแท้บ่ได้ถอนบ่
ปากกาบ่ออก
ปากกาบ่ออก
เราบ่ทันได้กินข้าวเช้า
ใหญ่ๆ ท่านปากกาใหญ่ๆ
ปากกาอยู่รถแล้ว โอ้ย นั่นแหละ ย่านเอฟซี
บ่ หันเวลาเพิ่นเข้ามาเป็น บางเทื่อยืนอยู่ซื่อก็สั่นอยู่ เอาพอเบิ่งได้เด้อ
ขอเบิ่งก่อนครับ
เพิ่นสิได้ไปกินไปใช้ ได้ไปจับจ่ายใช้สอย ตอบแทนบุญบารมีเพิ่นเด้อปู่เด้อ
415
เห็นแวบๆ
เห็นแวบๆ
แล้ว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว เห็นแล้ว แวบ
ๆ แวบๆ 415 415
415 บ่
บ่ว่าสิเป็นพร้อมทั้งบุญญาบารมีของปู่ขาวก็ดี หรือว่าบุญญาบารมีของครูบาใหญ่ก็ดี ถ้าหากว่าบุญญาบารมีของลูกเต้าเหล่าหลานเพิ่นยังมี ก็ให้เพิ่นได้มาซอยร่วมเนาะ เล็กๆ น้อยๆ ก็ถือว่าน้ำจิตน้ำใจ ซอยกันเฮ็ดกันหาเด้ บ่ว่าแต่สิอยู่แห่งหนตำบลใดก็ดี อยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัด หรือว่าอยู่ต่างอำเภอต่างประเทศก็ดี ก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองดูแลลูกเต้าเหล่าหลาน มีน้อยก็ซอยกันตามน้อยปู่ มีหลายเพิ่นก็สิได้คอยมาซอย เพิ่นให้ไปจั่งใดก็ออกแทบซุมื้อ ก็ถือว่าบุญบารมีของปู่ซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานดีแท้ๆ เพิ่นบ่ได้เรียกชั้นวรรณะเด้ บ่ว่าตาร่ำตารวย บ่ว่าแต่ทำงานราชการก็ดี ไผมาเพิ่นซอยหมดซุคน ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมีนำคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานเด้อ ที่ได้มาฮอดมาถึง มาจากพุ้นเด้ อำเภอโนนคูณ ก็ไกลกันพอสมควรอยู่ปู่ นำเพิ่นไปเด้ นำปกปักรักษาเพิ่น เพิ่นเดินทางไปไสมาไสก็ให้มีแต่โชคแต่ชัยเด้อปู่ ส่งเพิ่นฮอดบ้านฮอดเฮือนให้ตลอดปลอดภัยเด้บัดนี้ มื้อแลงถ้าว่ามันสิเป็นจริงโตนี้ก็ให้ปู่นำไปบันดลบันดาล นำไป